จ้ะนี่ใหญ่แฮงคักเด้อจ้ะเห็นบ่ ใหญ่อีหลีเด้อ ใหญ่เท่าหน้าเฮาเลย เท่าถ้วยกินข้าวเลยเนาะใหญ่คัก ดอกใหญ่แฮงเลยจ้ะ เบิ่งเลยนี่ หอมหอมเลย หอมเด้อ เฮาว่าสิใบเท่าหมวกคนละมั้ง <laughs> ใหญ่คัก ดอกใหญ่ก็สิได้หม้อนึงแหละแกงได้หม้อนึงพอดีแหละจ้ะ ไปแกงกันเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ จ้ะมาเก็บเห็ดหลังบ้านเลยแล้วเนี่ย นี่สามดอกเลย หลังบ้าน แต่ดอกนี้แก่แล้วมีดอกหนุ่มเยอะ ดอกหนุ่มอยู่สองดอกน้อยๆ นี่ อันนี้รู้สึกว่าจะแก่แล้ว กินได้อยู่ตรงนี้ อ่อนอยู่ <laughs> นี่ดอกน้อยๆมัน นี่ก็ดอกน้อย นะมาเบิ่งนะเราไม่อยากจะเล่าให้ฟังเลย เราจะให้เห็นกับตัวกับหน้าเลย เบิ่งว่าดอกมันใหญ่ขนาดใด ปาดขาใหญ่คักเด้อนี่ เบิ่งเลยจ้ะเบิ่งเบิ่งเลยเบิ่งเลย เห็ดหลังไก่ฟ้าเด้อนี่ ปาด ใหญ่อีหลีเด้อเบิ่งมือเบิ่งนี่ใหญ่กว่ามือเลยเห็นไหม นี่ ปาดใหญ่แฮงเลยค่ะ ใหญ่อีหลี ใหญ่คักใหญ่คัก ปาดเบิ่ง ใหญ่แฮงอีหลี เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ อันนี้อยู่หลังบ้านเฮาเด้อนี่นะอยู่หลังบ้านเฮาอีหลีเด้ ปะโต มันยังบ่ทันบานแห้ง เดี๋ยวอีก2 มื้อได้สิมาถ่ายเบิ่งใหม่เด้อนี่ ปาดเด้อเด้อเด้อใหญ่คัก อันนี้เห็ดอีหยังเบิ่งนี่ คือเห็ดสมอง คือเห็ดสมองหมูเลย เห็ดอีหยังดูนี่เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ คือเห็ดสมองหมู บ่เคยเห็นนะเนี่ยมันเห็ดอีหยังเนี่ย ดอกใหญ่เนาะใหญ่แห้งเนาะใหญ่กว่ามือเลย มันใหญ่ขึ้นอีกรอบ ใหญ่ ขาก็ใหญ่ วันนี้เราก็มาเก็บเห็ด นั่น ดอกใหญ่แห้งแห้งเด้อ เบิ่ง เบิ่ง นะ ให้มันใหญ่ออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรายังบ่ทันเก็บ ต้องให้มันใหญ่คักๆก่อน ต้องบานออกบานออก ประมาณสัก นี่ก็เราค่อยเก็บมัน ให้มันโตเต็มที่แต่มันก็ยังอ่อนอยู่นั่นแหละเพราะว่าเรา มันยังดอกตูมอยู่เนาะ เห็นปะ เนาะมันยังดอกตูม เพราะมันอยู่ในบ้านเรามันไม่ได้ไปไหนหรอก แต่ส่วนมากมีแต่กระรอกแมงมาแคะมันมันเป็นอย่างดอกปล่อยมันไป เนาะ
Okay.
มาจ้านี่ค่ะ มาเรามาตัดเห็ดกันนะโอ้ยดอกใหญ่แห้งเด้อจ้า นี่จ้ะ ดอกใหญ่แฮงอีหลีเด้อนี่เนาะ ใหญ่จ้ะใหญ่ นี่เท่าแขนคนเลยเห็นบ่นี่ เบิ่งเด้อจ้ะ ใหญ่แฮงเนาะ ใหญ่คักเนาะ อยู่กับโนสตาฟเนี่ย มีดอกน้อยมัน ตัวนี้กำลังเกิดนี่ เห็นบ่นี่จ้ะ เบิ่งนี่ ใหญ่คักบ่ ใหญ่แฮงเนาะ เบิ่งนี่ แต่ว่ามันแก่มันกินบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาปล่อยให้ดอกมันใหญ่เนาะ ตามจริง ถ้าดอกมันบ่ใหญ่ ดอกมันยังอ่อนอยู่ตรงนี้ เฮาก็กินได้อยู่ แม่นบ่ เฮาก็กินได้ แต่อันนี้คือมันแก่ มันแก่ มันก็กินบ่ได้ เฮาก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละ ทิ้งไว้ให้มันออกใหม่เนาะ ตัดเสร็จแล้วก็จะเอาไปแกงบัดนี้ ได้กะต่าพอดีเลย เห็ดได้กะต่า เห็ดดอกเดียวได้กะต่าเลย <laughs> เห็นบ่จ้ะ นี่ อันนี้ก็กำลังออกเองนะเนี่ย กำลังออกเลย เห็ดดอกเดียวได้กะต่าเลยจ้า เห็นบ่ พอดีแกงเลย ใหญ่คักเนาะ ดอกมันเนาะ ถ้าตอนมันยังอ่อนๆนี่ขามันก็จะกินได้อยู่เด้ อ่อนคือกันเด้ แต่ตอนนี้ขามันหยาบแล้ว เหนียว ก็กินได้แต่ดอกมัน เป็นหยัง เฮาก็กินดอกมันเนาะล่ะ สิแกงปนกันกับเห็ดอันนี้ละจ้ะ ปนกันก็สิได้อยู่หม้อหนึ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวป้าจ๋า เฮาไปแกงกันเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ